ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้แอดมินตั้มนะครับอ่ะจะมารีวิวหลอดไฟนะครับ ยี่ห้อดังนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาสวยงามก็คือ Aloplus นะครับ ช่องทางก็ติดต่อตามนี้นะครับ อันนี้ Facebook ครับ YouTube Shopee นะครับ อ่า แล้วก็ Lazada นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ แอดไปเลยนะครับ อันนี้ TikTok ก็มีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เนี่ยครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคุณดี้นะครับ แล้วก็แอดมินแยม แห่ง Aloplus ที่ให้การทดลองหลอดสวยงามสองหลอดนี้นะครับ ก็คือ หลอดแรกเลยก็คือสำหรับปลาสีทองนะ เดี๋ยวแอดมินตั้มก็จะนำไปใส่ตู้ทองมาเลนะครับ สีทองเป็นฟูโกคลาสสิกนะครับ อ่ะ ก็คือแนวคลาสสิกฟูโกนั่นเอง อ่ะ เนี่ยครับ ก็ดูคุณสมบัตินะ อันนี้เป็น Crystal Clear นะครับ อ่ะ ดูตามนี้เลย เป็น two in one นะครับ Show Light and Tanning Light นะครับ ก็คือเป็นหลอดไฟโชว์แล้วก็ Tanning ในตัวนะ กระจายแสงนะครับ เต็มตู้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ชนิดหกแถวนะครับ อันนี้หกแถวนี่ อ่ะ นะฮะ แล้วก็นี่ เป็น Gold White Light นะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ สีขาวทองนะฮะ นี่ ค่าอุณหภูมิอ่ะดูตามนี้รายละเอียดเห็นไหม ค่าอุณหภูมิแสง หกพันห้าร้อย เค นะครับ แล้วก็แสงเต็มตู้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม โหดีจัง เต็มตู้คือเห็นข้างล่างด้วยนะ มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ใช้ได้กับปลานะฮะ ปลาสีเหลืองทุกชนิด อ่า โทนเหลือง โทนทองได้หมดนะครับ อ่ะ มาดูเปรียบเทียบนะครับ ชัดๆนะ อ่ะ เรามาเทียบกันนะครับ เทียบให้เห็นกันชัดๆครับ หลอดไฟ Crystal Clear กับหลอดไฟยอดนิยมทั่วไปนะครับ อันนี้ครับ สีปลาทองเด่นมากขึ้น สีเกล็ดทองสว่างออกมาจากตัวปลานะครับ น้ำใสเคลียร์ลดมุมอับแสงในตู้นะครับ ถ้าเป็นหลอดธรรมดาดูขวามือนี่ อ่ะ ก็คือสีปลาดูซีดนะครับ สีเกล็ดด้านไม่มีมิตินะ ตู้ปลามืดน้ำไม่ใส ดูไม่สบายตานะครับ อันนี้เห็นไหม ของนี่ Crystal Clear นี่ work มากครับ ทำให้แบบคมชัดเหมือนภาพคมชัดน่ะ เหมือนแบบ เหมือนตู้ปลาเราเปรียบเทียบก็เหมือนได้ทีวีจอแบนดีๆ ภาพคมชัดนะเออถ้าเราใช้หลอดไฟเนี่ยครับ เอาง่ายๆ อ่ะ ต่อไปมาดูงี้ครับ เปรียบเทียบนะครับ ค่าแสงสว่างเห็นชัดเจนนะ อันนี้ หลอดไฟ Crystal Clear สีขาวทองนะฮะ แล้วก็หลอดไฟห้าแถวยอดนิยมทั่วไปอ่ะดู ค่าลักซ์ความสว่างสูงถึง เจ็ดพันสี่ร้อย ลักซ์นะครับ ยึดจากการวัดด้วยความสูง สามสิบ เซนด้วยนะครับอันนี้เห็นไหม ของ Crystal Clear ค่านี่เยอะมาก เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เลยนะอ่ะต่อไปรีวิวสินค้าก้อนนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหลอดหนึ่งนะครับที่แนะนำน่าสนใจใส่ ควบคู่ไปด้วยนะ ของแอดมินจะใส่เป็นกลางตู้อะเนี่ยคือ Tune by me ของ Lotus เห็นไหมนี่นี่ อ่า นะครับ Tune by me Make it your style นะครับนี่ก็แต่งสีได้ตามใจชอบนะครับอ่ะดู เป็นสี่แถวนะครับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด ไฟแต่งโชว์หน้าตู้แต่งได้ตามใจคุณเลยนะครับนี่อ่านะครับ ใช้ได้กับปลาทุกชนิดอ่าอันนี้ก็เราปรับได้เลยนะ นะครับจะเป็นหน้าตู้กลางตู้ก็ได้หมดนะครับอ่ะนี่ต่อไปดูอันนี้นะฮะ เทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับภาพก่อนและหลังใช้นะครับ Tune by me นี่อ่านี่ เห็นไหมนี่ ตัว Tune by me ตรงซ้ายมือนี่จะ แดงเด่นมากครับ สีเกล็ดปลาแดงสวยมากขึ้นเกล็ดสวยสมบูรณ์เห็นไหม แต่ถ้าขวามือเนี่ยปลาจะดู อมส้มซีดๆนะครับเกล็ดดูไม่ตัดขอบนะฮะ เห็นไหม before after อ่าตัวตัว after ซ้ายมือนะ before ขวามือนะอ่าต่อมานี่สีทอง ต่อ Tune by me สีทองนะ สีปลาทองนะครับมากขึ้นเกล็ดสวยสมบูรณ์นี่ใช้กับคุณทองดีเลยนะครับอโลนาฟูโกของแอดมิน แล้วก็มาดู before นะสีปลาทองด้านซีดเกล็ดดูไม่ไม่ตัดสวยอ่ะ ก็เหมือนไฟทั่วไปมันจะไม่คมชัดนะครับอ่ะรีวิวสินค้าตามนี้ อ่ะเดี๋ยวไปใส่ในตู้ของคุณทองดีนะครับไปรับชมกันเลยสองหลอดนี้เลยนะครับ ตู้นี้ครับอันนี้เป็นคลาสสิกฟูโกนะครับนี่คุณทองดีนะฮะ คุณทองดีขวัญใจ หลายคนสำหรับเลี้ยงปลามังกรนะอโลน่าตัวนี้ใหญ่มากเป็นทองมาเลยที่แอดมินตั้มเห็นแบบ น่าจะติด top ของประเทศอะใหญ่จริงๆมี วัดนะครับคร่าวๆยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนิ้วอ่ะเกือบสามสิบนิ้วอ่ะ เนี่ยยักษ์จริงๆหัวปลาทูสไตล์คลาสสิกโบราณเลย เป็นสายที่ เป็นสายที่แบบคล้าย original ที่สุดเลยอะเออประมาณ หัวปลาทูหายากไว้ง่าย เพราะว่าปลาสมัยใหม่เนี้ย มันจะเป็นทองมาเลยชิ้นใหม่มันจะหัวไม่ใช่ปลาทูนะ แล้วลักษณะไม่ใช่อย่างนี้ครับ ปลารุ่นอย่างนี้มันต้องแบบ ยี่สิบ กว่าปีสามสิบปีขึ้นนะอย่างเงี้ย หมายถึงว่าตัวสายพันธุ์เรานะ เป็น แบบคลาสสิก original อย่างที่บอกอะครับ เป็นปลารุ่นเก่าอะเอาง่ายๆอะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านอะ คราวนี้มาดูครับ ตอนนี้แอดมินใช้หลอดของปลาแดงอยู่นี่ เป็นอโลพัสเหมือนกันนี่ ฝากด้วยนะนี่ อ่า นี่อโลพัสเห็นไหม นี่ อ่า นะครับ แบรนด์ดังของคนไทย ในเรื่องหลอดไฟเลยนะครับ อ่าดู และแถมมีอาหารปลาโลพัสด้วยนะ อ่ะ ดูตามนี้นี่ คุณทองดีก็มาหน้ากล้องแล้ว เห็นไหม คือเป็นหลอดไฟแดง เดี๋ยวต้องเปลี่ยน อ่า ต้องเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวแอดมินลอง ลองปิดของโลพัสนะ ก็เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเป็นหลอดไฟธรรมดาให้ดู ว่า ว่ามันต่างกันมาก อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะ ลองปิดแป๊บหนึ่ง เปิดหลอดไฟธรรมดา อ่ะเดี๋ยวดู ครับ ถ้าหลอดไฟธรรมดาเห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ย หลอดไฟ ขาวยอดนิยมทั่วไปเห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะ มันจะแบบมองเห็นแบบ ค่อนข้างจะมัวมัวหน่อย แต่มองเห็นอยู่ครับ แต่มันจะมัวมัวนี่ สีก็อย่างงี้ สีธรรมชาติเลย นะครับ ทองมาเลยก็จะเกล็ด เกล็ดสีทองเหลืองอร่ามทองทองเนี่ยครับเนี่ย แต่มันจะดูด้านด้านเห็นไหม อย่างที่บอกนี่ อ่า มันจะดูด้านด้าน นี่ นะครับ พวกปลาเม็ดต่างๆนี่อ่ะ เดี๋ยวดูเสือต่อ นี่สีไฟธรรมดานะครับ อ่ะเดี๋ยวแอดมินตั้มจะเปลี่ยนไปใช้ของ โลพัสนะครับ อ่ะ โอเคครับ จะใช้ Crystal Clear สำหรับปลาสีทองนะ แล้วก็ใช้ Tune by Me ด้วยนะครับ สองหลอด เดี๋ยวจะเอา Crystal Clear ให้อยู่หน้าตู้ตรงนี้ สีทอง อ่ะ ที่เป็นไฟทองกับไฟขาวในตัวนะครับ ส่วน Tune by Me จะไว้กลางตู้ก็เดี๋ยวไว้กลางฝาตู้ อ่ะ โอเคครับ ก็ขนาดหลอดนะครับ ของโลพัสก็ สี่สิบแปด นิ้วนะครับ เพราะว่าตู้นี้ยาว หกสิบ ใส่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันเนี่ย มันก็จะ ทึมๆหน่อยนะ เป็นขาวแบบมัวๆอย่างที่บอก อ่ะดู อ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนหลอดกัน อ่าครับ ต่อมาแอดมินตั้มก็ได้ทำการอ่ะถอดนะครับอ่ะ ถอดหลอดออกจากกล่องนะอ่ะก็ประมาณนี้ดูคร่าวๆนะครับ นี่เห็นไหม นี่ หลอดหกแถวเลยนะครับ นี่ แล้วก็มีสวิตช์ไว้เปิดปิดมานี้อ่ะเปิดปิดเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ตัวนี่ตัว ตัวล็อกของหลอดนะ ให้ติดกับตู้นะฮะ อ่ะ นะฮะ อ่ะอันนี้สำหรับหลอดตัว Go Light Crystal นะฮะ Clear อ่ะต่อมานี้ครับอันนี้ก็ Tune by me นะฮะนี่แกะวิธีแกะแกะงี้นะอ่ะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่เห็นไหมจะมีตัวล็อกอย่างเงี้ยประมาณนี้ อ่ะแล้วก็เอาหลอดออก นะฮะ หลอดก็อยู่ในนี้ครับ ค่อยๆเอาออกมานะฮะ นี่ประมาณนี้ อ่ะ จะแน่นหน่อยครับมือหนึ่งอาจจะเอาลำบากอ่ะประมาณนี้กันนะนี่ประมาณนี้ครับนี่อ่ะเห็นไหมแพ็คอย่างดีกันกระแทกด้วยครับด้วยเนี่ย เห็นไหม ด้วยตัวกันกระแทกอย่างดีครับ นี่ดูหลอดเห็นไหมนี่อ่า อันนี้เป็นสี่แถวนะครับสำหรับ Tune by me นะฮะนี่สี่แถว อันนี้ตามนี้ครับนี่ นะครับ นะครับสี่สิบแปดนิ้วก็ใส่ตู้หกสิบได้สบายอ่ะนี่ฮะ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเอา ไปติดที่ตู้ปลามังกรทองมาเลยดีกว่าอ่ะไปรับชมกันเลย ครับตอนนี้แอดมินตั้มก็ได้เปลี่ยนนะครับเป็นหลอด Crystal Clear นะครับสีทองนะ อ่าก็คือสีทองแล้วก็สีขาวนะครับแต่ก็จะเป็นหลักๆคือสีทองเนี่ยฮะ นี่สวยเลยนะฮะเห็นไหม มีความเป็นมาเลชัดเจนขอบเกล็ดวาวเห็นไหม วาวสวยนะครับ อันนี้ฮะ นี่ อันนี้ก็ใส่ตัวของ Crystal Clear ไปแล้วนะครับ ก็สวยเลยนะฮะนี่สำหรับปลาเหลืองเสือตอนี่อ่านี่เสือตอ เสือตอดันแอบมุม อ่าเห็นไหมเหลือง อ่ะนี่ฮะ L โดยเฉพาะมังกรนี่เหลืองเด่นเลยนะครับนี่สวยเลยนะฮะ นี่ เห็นไหมสวยเด่นเลย ก็น้องอาจจะว่ายลงหน่อยนะเพราะว่าตอนใส่เขาก็ จะตื่นหน่อยนึกว่าเราไปตักเขาจะตักเขาอย่างเงี้ยฮะ อ่ะนี่คือตัว Crystal Clear นะครับนี่เห็นไหม ตัว Crystal Clear นะฮะ นี่สวยมาก คลาสสิกฟูโกนะฮะ อ่ะต่อมาครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการนี่อ่ะตัวนี้ นี่ Tune by me นี่อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูถ้ากดสีเนี่ยเป็นไงดูตู้นะอ่ะตอนแรกเป็นอย่างนี้นะนี่ นี่ อ่ะคุณทองดี อ่ะนี่ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดแป๊บ นะฮะกดไปด้วยอ่ะ กด เดี๋ยวจะกดนะอ่ะเดี๋ยวดูสีนี่สีเดิม นะครับเพราะว่าที่ปรับไฟมันอยู่ไกลนะอ่ะ นี่มาปรับแล้วนี่สวยเห็นนะกดแล้ว นี่พอกดแล้วนะครับนี่อ่านี่นะ นี่ดูอลามขึ้นเลยนะครับมีมิติก็คือ ตัวของ Crystal Clear แอดมินจะใส่หน้าตู้ตรงนี้นี่หน้าตู้ ส่วนตัว Tune by me จะใส่ตรงกลางฝาตู้ครับ ให้แสงลงมา ใส่ในฝาตู้อ่ะอ่านะฮะสวยจะได้มีไฟกลางกับไฟหน้าตู้ครับไฟกลางตู้ไฟหน้าตู้อ่ะนะฮะสวยมาก เห็นไหม ถ้าโทนปลาสีทองอย่างเงี้ยหรือว่าโซนเหลือง แอดมินก็จะปรับเป็นโซนขาวดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวลองดูดิถ้าถ้าเป็นแดงเป็นไง ลองปรับนี่ไงเห็นป่ะ มันเหมือนจะแดง แดงขึ้นแล้วเนี่ย เห็นป่ะ นี่โซนแดง อันนี้ปรับแดง มีเขียวด้วยนะครับ นี่ นี่เห็นว่าออกเขียวๆแล้ว นี่ ปรับเขียว นะฮะ ปรับได้หลายสีนะครับเนี่ยอ่ะ ฟ้าก็มี เนี่ยก็ จะมีเห็นป่ะจะมีขีดขีดอาจจะมองลำบากนิดนึง จะมีขีดปรับอะครับอ่ะเดี๋ยวซูมนิดนึง โฟกัสอันเนี้ยขีดเห็นไหม ขีดเล็กๆอ่ะ อันนี้ครับ ขีดเล็กๆเราก็ปรับเงี้ยครับปรับความแรงของแสง แต่มังกรทองผมว่าเป็นเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีออกเขียวๆแล้ว มังกรทองผมว่าเอาเป็นสี ฟ้าและเขียวผสมกันอย่างละครึ่งครับเราก็ปรับฟ้ากับเขียวให้หมุนเท่าๆกันนะครับผมว่าจะทำให้ฉากมีมิติมากขึ้นนะครับ ครับเช่นปลาปอมปลาดัวหรือปลาทะเลนะครับ หรือว่าปลาที่เล่นสีหลายสีต่างๆนานาก็จะสวยไปอีกแบบนะครับเพิ่มหลังฉากมันจะเป็นฟ้าๆเขียวๆเห็นไหม อ่า เจ๋งเลยนะฮะนี่ ไม่ธรรมดานะครับนี่หลอด ไฮเทคล้ำมาก ก็ฝากด้วยครับของ Aloplus นะครับนี่ เดี๋ยวแอดมินค่อยปรับกลับเป็นขาวอ่ะเพราะว่าปลาทองนี่ต้องเป็นขาวกับสีทองจะ work อ่านนี้ครับสวยเลยนะ นี่ แอดมินก็จูนทั้งฟ้าทั้งเขียวเห็นไหม สีก็แบบสวยเลยอะเล่นไฟตรงฉากไง แล้วก็มีแดงปนด้วยนะ อ่าแบบ นะครับเรืองๆอย่างเงี้ยสีสะท้อน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่สวยเลยนะฮะ คุณทองดีนี่เห็นปะ นี่ ยี่สิบปลายๆอ่ะเกือบสามสิบนิ้วครับคุณทองดี อ่าประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางทางติดต่อทางโลพัสนะครับนี่สวยมากโหล้ำ นี่สวยนี่อ่ะมุมไกล มีความสุขเลยเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงปลาเห็นไหม ใครอยากจะดูปลาสีสันสวยงามเหมือนแอดมินนะครับ หลอดอโลพัสนะครับนี่มีทั้งแบบ Tune by me ปรับสีตามใจชอบนะครับเลี้ยงปรับได้ปลาหลายสีแล้วก็หลอดแบบ Crystal Clear นะครับสีทองที่แนะนำตัวนี้สำหรับปลาทองนะจัดไปเลยครับนี่ อ่า โอเคครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณคุณที่ทางโลพัสแล้วก็แอดมินแยมนะครับที่ให้ทดลองการใช้เนี่ย ผมว่า work เลยอะนะฮะ อนาคตผมก็จะสั่ง หลอดทางโลพัสไปใส่ปลาช่อน ช่อนพวกข้าหลวงอะไรเงี้ยแล้วก็พวกอโลหน้าหลังบ้านอีกอะไรเงี้ยประมาณนี้นะอ่ะโอเคครับ อ่ะช่องทางการติดต่อทางโลพัสครับเดี๋ยวผมนะครับขึ้นเพจนะฮะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ เบอร์โทรติดต่อนะครับผมอ่ะตามนี้กันนะครับ อ่ะโอเคครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบาย นี่สวยนะฮะเสือต่อก็นี่เริ่มปรับสีแล้วเห็นไหมลายคู่ อ่ะประมาณนี้นะครับ ดูบรรยากาศรวมๆก่อนไป สวยมากวาวเลยอ่ะ เจอไฟหน้าตู้ไฟกลางตู้เข้าไป นี่เสือต่อนี่อ่าอาจจะตื่นนิดนึงเพราะว่าไปเปลี่ยนหลอด อ่านี่ฮะแต่ถ้าตอนกินอาหารนี่สวยมาก ต้องออกเขาไหว้ อ่าโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีคุณทองดีครับบ๊ายบาย